สวัสดีครับ อันนี้ขอมารีวิวรถเชียงกงญี่ปุ่นนะครับ ตัวในวิดีโอนี้คือ Contrast นะครับ Contrast เป็นเฟรม Flatland นะครับผม top tube ยาวประมาณ 19 นะครับ ก็ตัวนี้ Contrast คืออะไร Contrast คือแบรนด์ลูกของ a l e s Bike นะครับผม เฟรม Flatland ก็จะมีการหักหลบแบบนี้นะครับ เพื่อหลบเท้าเราเวลาเล่นนะครับ ให้ดูหน้าตาโดยรวมก่อนประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นโคโมแล้วแหละ ในสมัยก่อนนะ สมัยนี้ก็คือมันก็เป็นโคโม คือการเป็นโคโมไม่ใช่ว่ามันเป็นได้แล้วมันหายได้นะครับ มันไม่ใช่ไข้หวัดนะครับ โคโมคือวัสดุเหล็กที่ นำมาผลิตนะครับ บางคนบอกว่า ไม่ใช่บางคน บางคนเขาจะพูดประมาณว่าแบบโคโมคือเหล็กที่ไม่ขึ้นสนิมไม่จริงนะครับ เหล็กก็คือเหล็กครับ เหล็กยังไงขึ้นสนิมนะครับ ตัวนี้สเปคประมาณนี้ครับ ยาวประมาณ 19 นะครับ headset เป็นแบบคอตอกแบบนี้ แต่ผมเปลี่ยนให้แล้วเนี่ย ใช้เป็น integrate นะครับ ตัวนี้เลยเป็น integrate แล้วนะครับ คือลูกปืนแบริ่งนะครับ ข้างในเป็นตลับแบริ่งลื่นแล้วนะครับ ผมทำให้มาลื่นเลยแหละ ประมาณนี้มีบุบจุดหนึ่งนะ ตัวนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ย อยู่แถวๆนี้บุบจุดหนึ่งนะครับ เฟรมสวยถือว่าสภาพดี ประมาณนี้นะครับ dropout 10 มิล แบบนี้นะครับ ท่อนั่ง 25.4 กะโหลกเป็นอเมริกัน BB นะครับ อเมริกัน BB คือจะเป็นกะโหลกใหญ่นะครับ และในส่วนของแฮนด์มั่ง แฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์ โคโมแล้วนะครับ ยาว ประมาณ 29 สูง 8.75 นะครับผม ภาพโดยรวมประมาณนี้ มาที่คอมั่งนะครับ คอเป็นคออลูมิเนียมนะครับ งาน CNC นะครับ top load 40 มิลนะครับ ประมาณนี้หน้าตานะครับ ตะเกียบบ้าง ตะเกียบตัวนี้ผมใช้เป็นของ Motelwork นะครับ ตัว Complete เหมือนกันนะครับ มีหน่อเบรก สีน้ำเงินนะครับ มีริ้วรอยนะครับ ประมาณนี้ ออฟเซ็ตประมาณนี้นี่ นะครับ และในส่วนของล้อหน้ามั่งนะครับ เป็น 48 รูนะครับ ลูกปืนเม็ดนะครับผม ขอบล้อ 2 ชั้น มีริ้วรอยของการลอกตามสไตล์รถมือสองนะครับผม ขอบล้อลอกนะครับบอกก่อนนะครับ ขอบล้ออ่ะมันเป็นของยี่ห้อคินลินนะ ประมาณนี้ หน้าหลังเหมือนกันเลย ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วประมาณนี้นะครับไซส์ 2.0 นะครับผม นี่นะครับ มาในส่วนของขาจานกับใบจานแล้วก็โซ่บ้าง ใบจานเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ36ฟันนะ ขาจานตัวนี้ยาว165มิลนะครับเป็นขาจานเลื้อยโคโมลี่นะครับบันได XTX นะครับแกนเล็กนะครับผมโซ่เป็นโซ่เดิมเพราะว่าโซ่ผมมาหมดนะครับไม่ได้เปลี่ยนให้แต่ว่าเพิ่มเติมคือ ผมต่อครึ่งข้อให้แบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าใส่ full link เลยอ่ะท้ายอ่ะมันจะขยับออกมาอีกนะครับตรงเนี้ยมันจะดันออกมาอีกผมว่ามันไม่สวยนะครับผมก็เลยใส่เข้ามาครึ่งหนึ่งตอนแรกตัด full link ไปแล้วแหละคือตัด2ข้อมันชิดเกินไปนะครับ มันชิดจนไม่สามารถปั่นได้นะครับมันปั่นได้แหละแต่ผมว่าเดี๋ยวมันก็ติดอ่ะผมก็เลยไปต่อตัวนี้ให้นะครับ กิบและหลักอาน 25.4 เป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะคอมโบแบบนี้นะครับไม่สามารถดึงขึ้นได้อีกแล้วนะครับผมปรับองศาไม่ได้นะครับสูงได้ประมาณนี้นะครับ ชุดล้อหลังมั่งเป็นฟรีโคสเตอร์นะครับลูกปืนเม็ด16 ฟันประมาณนี้นะครับขอบล้อคินลินเหมือนเดิมนะครับผม2ชั้นแล้วขึ้นซี่ลวดตรงมาตามในภาพนี้เลยประมาณนี้นะครับ ก็มีตรงไหนอีกไม่มีแล้วเนาะเป๊ก เป็นเป๊กเหล็กนะครับเป๊กเหล็กของใหม่เบิกใหม่ให้เลยนะครับ หน้าหลังเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับกับรถราคา 6,500 บาทนะครับ Flatland มือ2จากประเทศญี่ปุ่นนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามได้ที่ 0910037471 นะครับหรือมาดูตัวจริงได้ที่วัชรพลได้เลยนะครับผม รถ Complete Alace นะครับตัวนี้ เป็นรถ เขาเรียกว่ารถเชียงกงญี่ปุ่นดีกว่านะครับความยาวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 18.8 นะครับ บอกก่อนสินค้าตัวนี้เป็นมือสองนะครับมีริ้วรอยมาบ้างนะครับจากการขนส่ง แล้วก็การเล่นจากเจ้าของเก่าก็ประมาณนี้ นะครับ สองข้างเหมือนกันหมดนะครับมีริ้วรอยนะครับ นี่นะครับ ชื่อรุ่นว่า Ares A Plus นะครับผม มาเดี๋ยวเรามารีวิวทีละส่วนเลยนะครับ ส่วนแรกเลยเฟรม ตัวนี้นะครับ Ares A Plus เฟรมยาว 18.8 นะครับผม ข้างหน้าเป็นแบบนี้ คอเป็น integrate นะครับ ชุดกระโหลกเป็น Spanish นะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับผม มีหน่อเบรกหลังมาให้ คือเรื่องด้วยความที่มันเป็น complete อ่ะ มันไม่สามารถถอดหน่อเบรกหลังได้นะครับ dropout ตัวนี้ 10 มิลครับผม เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมาครับแฮนด์ครับผม แฮนด์ตัวนี้จะเป็นแฮนด์ Flatland เลยนะครับ สูงประมาณ น่าจะ 8 นิ้วนะ ตัวนี้นะ ดูจากตรงนี้นะ ยาวอยู่เอาเรื่อง back sweep ผมถือว่าน้อยนะครับ back sweep คือตรงนี้นะครับ นี่เขาเรียก back sweep นะครับแฮนด์ที่หักเข้ามาหาตัวเรานะครับ สภาพแฮนด์ถือว่าค่อนข้างดีทรงสวยนะครับ ส่วนคอเป็นอลูมิเนียมนะครับ งานหล่อ front load แบบสั้นก็ไม่ได้สั้นมากอ่ะ แต่ก็ประมาณ 40 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีเจาะรูด้วยนะครับ เพื่อความไล่เบา มีริ้วรอยนะ ตรงนี้นะครับ นี่ มีเจาะรูด้วย ตรงนี้เจาะรู แล้วก็มีริ้วรอยตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมาครับตะเกียบครับ เป็นตะเกียบ Zero Offset นะครับผม ประมาณนี้ เป็นของ Ares เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกครับเป็น Ares Complete มันจะไม่ใช่ Full Chromo 100% เหมือนของแต่งนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตะเกียบ Ares แบบ chromoly แท้ๆเลยนะ chromoly จริงจังของแต่งมันอยู่ประมาณ 5,800 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ dropout 10 มิลครับ นี่ปีกเป็นแบบนี้ ถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ถ่ายรูปแล้วเขียนเอาคือดูไม่รู้เรื่องแน่นอนครับ เชื่อผมเถอะให้ผมพูดดีกว่า แล้วก็เห็น ของแบบนี้ดีกว่านะครับ มันจะดีกว่านะครับ ฝาตะเกียบเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนต่อมาขาจานครับเป็น Spine Drive 175 มิลนะครับแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย ขาจาน Spine Drive คืออะไรมันจะไม่มีน็อตยึดหัวขาจานด้านบนนะครับมันจะไขเข้าไปตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะครับ คนละฝั่ง2จุดแบบนี้นะครับ ไขซ้ายและขวาจบเลยนะครับยึดน็อต2ตัวเขาเรียกแกน48เขี้ยวนะครับหรือที่เรียกว่า Spine Drive นั่นเองยาว175มิลนะครับเป็นขาจาน chromoly แน่นอนครับผม ส่วนของบันไดนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคือบันไดเก่ามันแย่แล้วผมว่าผมใส่ตัวนี้มันสวยกว่าบางกว่านะ เป็นบันไดแกนใหญ่เหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมา ดุมหน้าแล้วกัน ดุมหน้ายังเป็นลูกปืนเม็ดนะครับเนื่องจากเป็นรถ complete นะครับผม48รู คือล้อหน้าผมเปลี่ยนให้เลย ใช้ตัวนี้จะดีกว่าเพราะว่าขอบล้อมันกว้างกว่าเวลาเล่นมันจะได้ไม่ดิ้นนะครับแล้วก็ขอบล้อมัน2ชั้นด้วย ขอบล้อทำสีมานะครับประมาณนี้ สีไม่ได้ 100% นะ ขอบล้อ2ชั้น48รูขึ้นซี่ตรงมานะครับโดยรวมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยาง เป็นยางเคนด้านะครับ ยางเคนด้าของใหม่ลายประมาณนี้เลยนะครับผมขนาด 1.75 ครับผม ส่วนต่อมาครับใบจานเป็นใบจานอลูมิเนียมตัวนี้ผมก็เปลี่ยนนะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นของ มือสองใน ร้านผมนี่แหละ มีอยู่นะครับก็ยังใหม่อยู่ยังไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ใบจาน25 ฟันเป็นอลูมิเนียมแล้ว แล้วก็มาที่โซ่ใส่เป็นโซ่ half link นะครับสีขาวของใหม่นะครับ ถามว่าทำไมไม่ใส่โซ่ธรรมดา มันมีแหละแต่มันไม่สวยผมว่าใส่สีนี้ทำเอาสวยด้วยแหละเรื่องของเรื่องเพราะว่าคนซื้อกับผมไปไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะฮะจะเน้นสวยงามมากกว่านะครับ ในส่วนของล้อหลัง ประมาณนี้นะครับดุมเป็นฟรีโคสเตอร์นะครับ16 ฟันนะครับ ขึ้นซี่ลวดตรงขอบล้อเหมือน ล้อหน้าเลย พ่นสีดำมาขอบ2ชั้นนะครับผมยางก็เป็นเคนด้าแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเบรก จะเห็นกันไหมเอ่ยเบรกเป็นเทคโทนะครับ เบรกหลังนะใช้งานได้เด้งดีปกตินะครับ ข้างหน้าเทคโทเหมือนกันนะครับใช้งานได้เด้งดีปกติครับผม มือเบรกกันมั่ง มือเบรกก็ของมือสองครับ ถอดง่ายตัวนี้มันจะเป็นฝาพับนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะครับผม และในส่วนของเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะคอมโบนะ ไม่สามารถดึงขึ้นได้มากกว่านี้อีกแล้วนะครับผม คือถ้าเอาไปเล่นล้อหลังเนี่ย สูงประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับ แล้วในส่วนของเป๊กเป็นเป๊กอลูมิเนียมนะครับผม เป๊กอลูมิเนียมไม่มียี่ห้อนะครับ เหมือนเขาจะทำมาเองนะอันนี้นะ เป๊กไม่มียี่ห้อเป็นอลูมิเนียมแต่ดีอยู่หน้าตาใช้ได้เอาไปทำความสะอาดอีกหน่อยก็สวยละ หน้าหลังเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้กับรถ เชียงกง ในราคา 8,500 บาทครับผม ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ที่ 0910037471 นะครับผม ก็ฝากไปด้วยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทยอยทำรีวิวอีก 2 คันที่เหลือให้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม